สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง ยูทูบ แอดทอน ครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ครับเอาสำหรับคลิปนี้ <coughs> มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรเลขเด่น สี่ ตัว มาครบที่ ร้อย นะครับมาครบที่หลักร้อยกับหลักหลักหน่วยบนนะครับ มาครบที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับ บางงวดนะครับมาครบสามตัวบน ก็มี เหมือนกันอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาครบสามตัวบนเลยนะครับ <coughs> อ่ะ ก็ใครที่รอสูตรนี้อยู่ขอมาเยอะเลยที่ผมจับคู่โต๊ดให้นี่ฮะตามนี้เลยเข้าโต๊ดคู่นี้ครับ นะครับก็ใช้จริงตามนี้เลยนี่ อันนี้ผมวางหลักร้อยกับหลัก หลักสิบ เอ้ยหลักหลักร้อยกับหลักหน่วยไว้ให้นะครับอ่ะ ก็ตามนี้เลยนะครับใครชอบก็พิจารณาเอาอ่ะเดี๋ยวไปดู ครับ วันที่จะถึงนี้กันต่อเลยนะครับแล้วก็มาต่อกันกับสูตรที่สองครับเป็นสูตรเลข อ่ะบนปรับนะครับปรับเพื่อให้สูตรมันเดินมันก็เดินตัวปรับจริงๆงวดที่ผ่านมาเข้าที่ห้านี้ นะครับออกสองห้าสองนะครับก็ปรับจากตัวเดียวแถวเดียวนะครับแต่ก่อนมันเป็นสูตรแถวเดียวเลขตัวเดียวผมมาปรับเพิ่มให้เป็นเลขสองตัว นะครับงวดที่สองปรับเพิ่มแล้วก็มาต่อกันกับสูตรสุดท้ายเลขเด่นมาครบบนล่างฮะ งวดที่ผ่านมาลงจริงเป็นงวดแรกมาเฉพาะล่างสอง สองนะครับอ่าเดี๋ยวก็มาทำต่อให้นะทั้งหมดสูตรเก่าทั้งหมดสามสูตรเลยอ่ะ จัดเต็มนะครับคลิปนี้นะครับสูตรเหลือเออสูตรเก่าเหลืออีกเยอะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงก็ฝากช่องด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทรได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาฝากสมาชิกต่อไปด้วย ก็ แล้วกันนะครับ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนทางช่องนะเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิดว่ากันไปตามสูตรเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสูตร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 นี้กันก่อน <coughs> ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรก นะครับก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละปรับนะครับสูตรนี้มันจะเป็นสูตรเก่านะครับผมปรับมานะครับเป็นสูตรหนึ่งสูตรสอง นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งได้สอง สาม สี่จับคู่กับสูตรที่สองได้สองกับสามนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะสอง สอง สอง สาม สาม สอง สาม สาม สี่ สอง สี่ สามผลออก บนหลุดนะ บนหลุดฮะบนออกห้าสอง ถ้าผมปรับเพิ่มอีกก็มันก็เข้าอีกทั้งบนทั้งล่างอีกนะแต่ไม่ปรับนะครับสมาชิกนะ นะครับผมจะไม่ปรับนะครับ <laughs> เอ๊ะวันนี้มันออกอะไรวะเนี่ย ฮะ อ๋อลืมนะครับ มันมาลืมวงกลม อ่าบนนี้สี่ห้า ใช่ไหมนี่ตัวนี้ สี่ห้าล่างสามเจ็ดนี่ เออนี่ฮะเอ๊ะมันชอบมาอย่างแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ย บนเก้า บนเก้า เออบนเก้า ฮะ แปดเจ็ดเจ็ด มันชอบมาสองแถวสุดท้ายนะ เนี่ยดูดีๆเออใช่จริงด้วย นะ อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ ผลออกสองสองนะครับ เนี่ย สอง สองนะงวดที่ผ่านมา เข้าเฉพาะล่างงวดที่ผ่านมานะครับเข้า ชุดนี้ นะครับ นี่สองสอง ล่าง ตรง นะครับ อ่ะเข้าเฉพาะล่างกก็ถูกนั่นแหละฮะสมาชิกนะทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาไปดูงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนสูตรนี้ ไปดูวิธีทำกัน นี่ครับวิธีทำนับ สูตรที่หนึ่ง นะครับก็ตามนี้เลยนี่ หนึ่งอะไรบวกแปด สูตรที่สองหนึ่งสองสาม บวกเก้า สูตรแรกครับ หกหกเป็นสิบสองสองห้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกแปดลงท้ายเลขห้าห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งห้าหกเจ็ดอ่ะ สูตรที่หนึ่งได้ห้าหกเจ็ดนะ สูตรที่สองเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าอ่ะ ห้า หกอ่ะสูตรที่สองห้าหก ครับ จับคู่กัน ก็จะได้ นับหกคู่ชุด อันนี้บวกหนึ่ง นี่บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ห้าหกเจ็ดกับห้าหก มันจะออกห้าหกหรือเปล่านะไปชนกับเลขบนผมด้วยนะห้าหกเนี่ย อ่ะ สูตรที่หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สูตรที่สอง ห้า หกจับคู่ ครับ นี่จับคู่ นะครับ ก็ จะได้เลขครับ ห้าห้าห้าหก ห้า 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 หก ห้าห้าห้าหก หกห้า หกหก เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหกอ่านี่ <coughs> ชอบจัดขัดผ่านเด้อสมาชิกเด้ออันนี้เป็นสูตรคู่ชุดมาได้บนล่าง งวดที่ผ่านมาเข้าแต่ล่าง ลงจริงให้งวดที่สองงวดประจำวันที่ สิบหกทับสิบสองทับหกแปด <coughs> ผมชอบสองชุดนี้ นะครับเลขพี่เลขน้องผมชอบสองชุดนี้ห้าหกหกห้านี้ นะครับ <coughs> ใครชอบบนผมก็จัดได้ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ ผ่านไปสูตรเก่ามาได้บนล่างนะครับหกชุดงวดที่ผ่านมาเข้าสองสองอ่ะไปต่อกันกับสูตร <coughs> สูตรที่ สองในคลิปนี้ก็คือสูตรปรับมาได้นี่สูตรนี้ เป็นสูตรเลขวิ่ง อ่าสองตัวมาหนึ่งตัว ปรับจากตัวเดียว นะครับมาเป็นสองตัว งวดที่ผ่านมานะครับผลออก ผลออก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  สอง ห้าสองครับ ผลออกสองห้าสอง ก็เลขห้าฮะมาที่ นะครับหลัก สิบฮะ อันนี้ถูกหนึ่ง ถูก ที่หลักสิบ ผล นะครับอ่ะไปต่อกันงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหน นะครับ <coughs> นี่ฮะตามนี้เลยบวกกันนะ สี่ห้าหก อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ แปด นี่สองแปดเก้าสิบนะครับหกหกเป็นสิบสองอ่าแปดบวกสอง นะครับ <coughs> ได้ศูนย์ ครับ ไอ้ศูนย์ก็เริ่มใหม่ศูนย์บวกแปดก็แปด ครับ ห้าห้าอันนี้ไม่มีค่าศูนย์นะครับ แปดอ่า แปดศูนย์ก็เป็นแปด แปดบวกสี่ ครับ แปดบวกสี่ก็ได้เลขสองฮะสองกับสามฮะ งวดนี้เลขสองกับเลขสามผมเน้นไปที่เลขสองฮะโอ้โห เลขสองกับเลขสามผมว่าสองน่าจะมาอีกนะครับ อ่ะ สอง กับสามนะครับชอบจัดขัดผ่านนะ ชอบจัดขัดผ่านไม่ชอบ มองผ่านได้เลยนะครับสอง กับสาม นะครับ งวด ลงจริงให้งวดที่สามงวดประจำวันที่สิบหกทับสิบสองทับหกแปดรอลุ้นกันสองกับสามเป็นเลขเด่นบนงวดนี้ นะครับสมาชิกนะ อ่ะ ไปจัดกันต่อสูตรไฮไลท์สูตรสุดท้ายในคลิปนี้สมาชิกขอมาเยอะสำหรับสูตรนี้เข้าจริงเห็นจริง ตามนี้เลยงวดที่ผ่านมาได้แปดห้าสองสามพนก สอง ห้า สอง นะครับ ก็มาตามสูตร เป๊ะๆเลยนะมาตามสูตรเป๊ะๆนะครับก็คือ อ่ะร้อย กับหน่วยบน นะครับ อ่างวดที่ผ่านมานี้ เข้า มาครบบนเลยที่นะครับตัวนี้เลยนะนี่สองห้าห้านี่ ครบเลยนะ แต่เน้นไปที่ เลขสองก็คือนี่ฮะตัวนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าตามนี้เลย นะครับ ห้าก็มาหลักสิบด้วย หลักสิบด้วยนะครับอ่ะ ก็ นี่ฮะเน้นไปที่ นะครับเน้นไปที่ สิบกับหน่วย เอ้ยไม่ใช่ร้อยนี่เน้นไปที่ร้อย นะร้อยกับหน่วยนะครับ อ่าตัวอ่านี่เข้าเข้าตัวนี้เลย นะเข้าตัวนี้ นะครับ <coughs> เข้าตัวนี้เอาสองมาเติมก็ได้โต๊ดอยู่ นะ อ่ะ ทีนี้งวดที่จะถึงนี้ ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะ ขันจมูกเด้ อันนี้ก็หนึ่งนี่ฮะเลขหน้าก็ นี่บวกแปด นะครับ แปดบวกไปเจ็ด บวกไปเจ็ดบวกไปหนึ่ง อ่า อ่ะบวกกันดู เก้าบวกหนึ่ง ก็ได้ศูนย์ศูนย์บวกแปด อ่ะมันได้เลขตัวเดิมหรือเปล่า อ่ะได้เลขตัวเดิมฮะแปด ห้า สอง สามเอาละเว้ยเอาละว่าตรงใจเป๊ะเลยครับนะครับงวดนี้ผมว่าเลขวนเวียนอยู่ตัวเดิมนะครับ เลขงวดนี้ผมบอกเลยตรงใจผมอีกนะครับ แปด ห้า สอง สาม นะครับแปดห้าสองสาม นะครับ ผมให้จับหลักร้อยนี้ผมหลักร้อยกับหลักหน่วยเนี่ยผมให้จับ ตัวเดิมไว้ก่อน นะครับผมว่าแปด ผมว่าแปดน่าจะมาหลักร้อย งวดที่จะถึงนี้ นะครับผมให้จับตัวเดิมเลยนะครับ ผมให้จับตัวเดิม นะครับ เลขสองเนี่ย เลขสองเนี่ยมันจะขึ้นไปหลักสิบหรือเปล่า นะครับอันนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับ นะครับจับแบบเดิมเลยครับจับแบบเดิมเลยงวดประจำวันที่ นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก นะทับ สิบสองทับหกแปด ผมให้จับผมไม่ใช้ผมไม่จับเหมือนเดิมนะครับจับแบบนี้เลยเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ หลักร้อยก็คือแปดกับสองเน้นไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะนำหลักร้อยมาให้อีกนะครับ ใช้เลขชุดเดิมนะครับใช้เลขชุดเดิม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ ให้การติดตาม ด้วยดีเสมอมานะครับเข้าจริงเด่นจริงตามนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ